สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธิดาเทพโพแก้ว นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสามโรงเรียนบัวใหญ่ วันนี้พวกเราจะพาไปดูการทำงานของเพื่อนๆ ซึ่งออกแบบการเรียนรู้โดยครูสุรศักดิ์แสนคำรับรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ครับ สวัสดี นักเรียนโรงเรียนบัวใหญ่นะครับ ในห้องเรียนอื่นๆนะครับ นอกจากห้องเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสามนะครับ และก็ นักเรียนในโรงเรียนอื่นๆทั่วประเทศและก็ทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้ครูสุรศักดิ์แสนคำนะครับ ครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ในรายวิชาสสองสองหนึ่งศูนย์สองประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ ขอพา นักเรียนทุกทุกคนนะครับไปรับชมการทำงานกลุ่มของนักเรียน ซึ่งคุณครูได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้นะครับ ในลักษณะของการทำงานเป็นแบบ teamwork นะครับ ซึ่งก็เป็นประเด็นท้าทายหนึ่งที่ครูได้ตั้งไว้นะครับ ซึ่งการทำงานแบบ teamwork นั้นเป็นการทำงานแบบ การเรียนรู้แบบร่วมมือนะครับ หรือว่า cooperative learning นะครับ ก็คือการเรียนรู้แบบร่วมมือ นะครับ ซึ่งการเรียนรู้แบบร่วมมือก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้เรียนได้ มีการใช้หลักความคิดนะครับ หรือว่าการเรียนรู้แบบเป็น creative นะครับ creative ก็คือการคิด ในเชิง สร้างสรรค์นะครับ ในเชิงสร้างสรรค์แล้วก็ คิดในเชิงระบบและทำงานร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ จะสังเกตได้ว่าผู้เรียนมีความตั้งใจเรียนมากนะครับ ซึ่งต่างจากการจัดการเรียนรู้ในสมัยก่อน การจัดการเรียนรู้แบบนั้น เป็นการจัดการรู้รู้แบบดั้งเดิมนะครับ ซึ่ง นิยมใช้คำว่า teachers นะครับ ปัจจุบันนี้ เปลี่ยนจาก teacher เป็น director แล้วนะครับ ก็คือการเรียนรู้แบบ ให้คุณครูเป็นที่ปรึกษาส่วนผู้เรียนนั้นก็เป็นผู้ที่ขอคำแนะนำนะครับ มา consult คุณครูนะครับอ่ะดูตัวอย่างงานกลุ่มนี้นะครับ กลุ่มแรกของห้องสองทับสามนะครับ สวยงามมากนะครับ และผู้เรียนก็เรียนรู้อย่างมีความสุขและทำงานอย่างมีความสุขมากนะครับ คุณครูรู้สึก มีความสุขที่เห็นเด็กๆ ได้ทำงานร่วมกันโดยที่ไม่ต้องบังคับเด็กๆ อันนี้คือการจัดการเรียนรู้แบบเอ่อ cooperative learning นะครับ แล้วก็ให้ผู้เรียนทำงานแบบเป็น teamwork นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในประเด็นท้าทายที่ครูได้ตั้งเอาไว้นะครับ ครูเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณครูทุกท่านนะครับ ถึงแม้ว่าเป็นโปรเจกต์เล็กๆนะครับ ที่ครูได้ทำแต่ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งในการจัดการเรียนรู้นะครับ อ่า เดี๋ยวขอให้ดูงานของน้องๆใกล้ๆนะครับ น้องๆนักเรียนใกล้ๆนะครับ เผื่อได้เอาเป็นแบบ อย่างหรือว่านะครับ ได้ทำนะครับ อันนี้เป็นงานง่ายๆครับ ซึ่งงานตัวอื่นๆ คุณครูก็มีเหมือนกันนะครับ แต่ว่างานชิ้นนี้ก็เป็นงานกลุ่มชิ้นหนึ่งที่ เป็นงานเล็กๆ เหมือนสรุปบทเรียนในเรื่องบุคคลสำคัญในการสร้างสัญชาติไทย นะครับ แล้วก็บุคคลสำคัญในท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเด็กๆได้ช่วยกันทำนะครับ เป็นผลงานของเด็กๆจริง ๆ เลยนะครับ อันนี้คือชิ้นงานในเชิงประจักษ์นะครับอ้าวนักเรียนเด็ก ๆนะครับ ขอบคุณ เพื่อนๆและก็ขอบคุณทุกๆ คนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ